ม
ถ้าหนูอยากทำได้ไหม ถ้าหนูอยากทำลุงไหม ถ้าหนูอยากทำได้ไหม ถ้าหนูอยากทำได้ไหม ถ้าหนู
ให้หนู รักกัน พี่ป้านาอา
หน่วยจัง
อาจะเอาใหม่ร้องใหม่จำได้ไหมพี่ป้ายังจำได้ไหม
พ่อ
สอนให้หนูรักกัน
พ่อจบแล้วว่ะ
อีกอีกร้องอีกรอบหนึ่งก่อน
ไม่เอาว่ะ
อีกรอบหนึ่งก่อนร้องอีกรอบเดี๋ยวพ่อเล่นด้วย ยังจำได้
ถ้าง่ายเด็กถ้าเลิกกันถ้าแม่ถ้าเด็กพาบ้าพีโลกาละอุ้ย
เอาเอาร้องให้จบสิเดี๋ยวจะได้เล่น
นี่ไม่ถ้าเด็กพาบ้าพีพ่อแม่จำได้ไหม แค่หนูอยากทำให้ไหม ถ้าหนูอยากทำให้ไหม ถ้าหนูอยากทำให้ใช่ไหม ถ้าหนูอยากทำดันถ้าหนูอยากทำได้ไหม
สอนให้หนูรักกัน
ถ้าหนูอยากทำได้ไหม
จำได้ไหมน้าลุงยังจำได้ไหม สอนให้เด็กว่าอย่าทะเลาะกัน
หางหาง
เอาร้องอีกรอบสิร้องอีกรอบ
พ่อหางหาง
เออเออร้องอีกรอบสิจำได้ไหม
ไม่เสร็จแล้วอ่ะ
เออเสร็จแล้วก็พอ